ผมมารีวิว สอง ผลไม้ใหม่ใน fourth of July Shop นั่นเองเนี่ยครับผม นี่เลย เป็นยังไง ไปดู หากกำลังมองหาบริการ Grow a Garden ต้อง Nemo Shop โอเคครับผมก็ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยครับว่าเจ้าผลไม้จากร้านค้าพิเศษใหม่ทั้งสองต้นเนี่ยครับว่ามันราคาแพงเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไงเนี่ยครับก็เรามาดูก่อนนะครับว่ามันหาจากไหนเนี่ยครับซึ่งสามารถหาได้จากร้านค้าอีเวนต์พิเศษตรงนี้เลยนะครับก็คือสี่ July Shop นั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งเป็นวันอ่าเป็นวันชาติของอเมริกานั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งสามารถซื้อได้เลยนะครับ Liberty Lily และ Firework Flower นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเราไปดูกันนะครับว่าราคามันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งนี่นะครับผมโอ้ข้างลกนะครับผมนี่นะครับ Liberty Lily อันนี้ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์เลยนะครับทั้งสองอย่างเลยแล้วก็ Firework Flower นะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของผลมันนะครับผมอ่ะนี่นะครับ Firework Flower มันจะเหมือนไม้ไผ่นะครับผมที่เก็บครั้งเดียวแล้วมันหายเลยนะครับผมซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะนี้นะครับแล้วก็ Liberty Lily นะครับอันนี้สามารถเก็บได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งเราไปดูราคากันหน่อยละกันนะครับที่ Lily ราคาปกติอ่าสี่หมื่นสามพัน นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะสำหรับแบบไม่มีสปริงเกอร์ด้วยซ้ำนี่ครับ Firework Flower สองแสนหกพันนี่ครับผมประมาณนี้ครับผมใครที่เข้ากดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยผมในวันนี้